สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาจารย์มาอยู่ที่ วัดแสงธรรมนะคะ เป็น วัดสาย สายวัดป่านะคะ ธรรมยุทธ์เนาะ อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลตระแสงอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีชื่อว่าวัดวัดแสงธรรมนะคะ ที่นี่อาจารย์ก็จะมาใช้เวลาในการ แต่ละเดือนอาจารย์ก็จะเดิน เดินทางมาถ้ามีโอกาสได้เดินทางมาที่นี่เราก็จะมา เพราะว่าที่นี่นะเงียบ แล้วก็สงบมาก นะคะแล้วก็ไม่มี ไม่มีรถเพ่นพ่านนะคะจอแจ เหมาะแก่การทำวิปัสสนาหรือเหมาะแก่การที่จะ อยู่เงียบๆเพื่อการคิดวิเคราะห์อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ ค่ะบางทีอาจารย์มา นั่งอ่านงานวิจัยหรืออ่านงานวิจัยเสร็จแล้วก็เดิน เดินจงกรมทำสมาธิอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อรีแลกซ์สมอง ให้มัน ให้มันกลับมา มีความจำอะไรได้เหมือนเดิมนะคะดังนั้นพื้นที่ของวัดเนี่ยจริงๆแล้วมันก็น่าจะเป็นพื้นที่หนึ่งที่มีความสำคัญแล้วก็มีความจำเป็นต่อการซักฟอกจิตวิญญาณของเรา ให้เราเห็นคุณค่าของการเป็นมนุษย์ เห็นความสำคัญของลมหายใจเห็นความสำคัญของชีวิต นะคะแล้วก็ มองเห็นมุมมอง อะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราแล้วก็วิธีการแก้ไข อย่างมีหลักการและก็เหตุผล แล้วก็ทำให้เราได้ครุ่นคิดว่าชีวิตที่เหลืออยู่เนี่ยเราศึกษาเนี่ยเราศึกษาไปเพื่ออะไร แล้วก็เป้าประสงค์ของการศึกษาของเราเนี่ย ทำไม และเราได้ประโยชน์จากการศึกษานั้นคืออะไร นะคะเพราะการศึกษาทุกอย่างนะ ถ้าโดยเฉพาะการศึกษาในรั้วของมหาวิทยาลัยเนี่ยมันจะต้องคาบเกี่ยวกับเรื่องของการใช้จ่ายเงินทองอะไรต่างๆเนาะเวล่ำเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะดังนั้นการที่เราเสียสละในการศึกษาอะไรไปแล้วนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์เก็บเกี่ยวองค์ความรู้แล้วก็พัฒนารูปแบบงานวิจัยของตนเอง นะคะให้ให้ได้แล้วก็ผ่านตามรูปแบบกระบวนการผ่านตาม กระบวนการศึกษานั้นเสมอเสมอนั่นเองดังนั้นการรีแลกซ์สมองการหามุมสงบของชีวิตการปลีกตัวออกจากสังคมที่วุ่นวายจากหมู่คนเยอะๆแล้วก็มาตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสืออย่างความเข้าใจอย่างการเอาจริงเอาจังแล้วก็ทุ่มเทให้กับ ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างเช่นอ่านหนังสือ จบเรื่องนี้เสร็จแล้วเอาเอาเวลาหน่อยหนึ่งในการรีแลกซ์ในการเดินจงกรมในการ นั่งสมาธินะคะแล้วก็ในการกวาดลานวัดแล้วก็อยู่ในมุมที่เงียบๆสงบๆก็อาจจะทำให้เรานะมีแนวคิดมีสติมากขึ้นมีแนวคิดมากขึ้นแล้วก็มีปัญญาเพิ่มมากขึ้นนะคะศาสตร์แห่งการบูรณาการพุทธศาสตร์แบบ แบบ บูรณาการเข้าสู่การศึกษาแล้วก็บูรณาการเข้าสู่การรีแลกซ์หรือซักฟอกจิตวิญญาณก็มีความจำเป็นและมีความสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ที่นี่ก็คือเป็นบรรยากาศของของวัดนะคะ ก็เลยเอามาให้ทุกท่านได้ชมชมดูวันนี้อาจารย์มาเดินจงกรมนะคะ ใช้เวลาในการเดินจงกรมประมาณ สอง ชั่วโมง ในการสวดมนต์แล้วก็เดินจงกรมแล้วก็ทำสมาธินะอาจารย์นั่งสมาธิ หนึ่ง ชั่วโมง เดินจงกรม หนึ่ง ชั่วโมง เสร็จแล้วก็สวดมนต์ หนึ่ง ชั่วโมง ตั้งแต่เช้าละ ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงประมาณบ่ายโมงละเดี๋ยวอาจารย์คุยธุระกับพระอาจารย์เสร็จแล้วอาจารย์ก็จะไปกลับเข้าไปที่เมืองต่อนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ